หลายโพดปลาเข็งน้อย <laughs> ตัวน้อยตัวเท่าเอาพี่น้องมาสรุปผลงานครับ <laughs> คุณพี่น้อง ตายเบิดเลยก็บ่เบิดดอก <laughs> ตายส่วนหลายพี่น้อง มันแดดครับมันแดดเทิงขี้ตมบ่ได้ล้างครับ <laughs> ซุ่มบ่ตายครับนี่ซุ่มบ่ทันตายครับสุดท้ายคือใส่กะเพราพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขสุขคนครับผม โอ้ยแดดพี่น้อง ไม่อยากพลาดครับแดด วันนี้มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าแต่ว่าสาวไอรีพุ่นละครับ หาป่าอยู่พุ่นละครับ เป็นไงมีบ่
มีอยู่
ได้หลายบ่ได้ตัวแล้ว
หัวแต่สาแต่ว่าสามาสาบวกเก้าหมู่บ้านซื่อๆเพราะว่ามันโดดขามมาแหม
โอ้ ไปพี่น้องไปเบิ่งสาวไอรี ผมก็ตัดหญ้าได้
บวกไม่ว่าท่านได้สาเด้
ทั้งเก่าเหี้ยพี่น้อง เบิ่ง ครับกันแท้บักโคตรหนาเลยครับแถวนี้ นี่ <laughs> ตัดตั้งว่านพี่น้อง ว่านมาแล้วก็มาหาปลาครับมันก็จะไปหาอีกครับ มันยังหลายอยู่พี่น้องเป็นปลาข้อน้อยปลาเข็งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมา สิได้หลายบ่ ไปครับไป แดดตะโซ่เลยพี่น้องมื้อนี้ เครื่องตัดหญ้าก็มีปัญหา <laughs> แต่ว่าสาวไอรีมื้อนี้เอากั้งโฮมมานำ
เอามาก็บ่ได้กั้งใส่เจ้าของดอก
กั้งใส่วิทยุแม่นบ่ อยู่ได้ย้อนบุญมา
กั้งใส่วิทยุ
โอ้ แดดแห้งหลายพี่น้อง
หาห่อนก็สิได้เข้าบ้านได้ซา เพราะเฮาเฮ็ดแห้งไว้มื้อวานมันเต้นมาแหมแต่ปานนั้นก็ได้ตั้งมาหลาย ซุ่มปลาคอน้อยปลาเข็ง
โอ้ ปวดหัวตึ๊บๆเลยพี่น้อง แดดคักแดดเนี่ย พี่ทั้งยังว่าท่านไหนหาทั้งพี่ โอ้
ใส่ถุงเท้าผิดกิ่ง มันย่านไหม
โอ้น้ำอุ่น <laughs> จำพ่อปลามันตายแล้วเนาะแต่น้ำก็อุ่น
อุ่นไข่ตัว มันอุ่นแล้วเดี๋ยวนี้แดดบ่ทันได้คัก จักหน่อยมันสิปานน้ำต้ม
โอ้เหม็นปลาตาย
ทางผุนแห้งตายคักหน้าพ่อใหญ่ไปเบิ่งในเป็นหยัง กองเอเล่อยู่
ไก่เบิดไปสาขึ้น
เดี๋ยว
โอ้โดดไปแล้วปลาคอ ฮะ
ขนาดว่ามาเอาหม่องเก่าก็ยังได้ตั้งหลายตัวอยู่
โอ้นี่พี่น้อง ปลาเข็งน้อยพี่น้อง
เข็งน้อยกับปลาคอน้อย
คอน้อย
มันโดดไปโดดมาอยู่นี่แหละ สิได้ตายแดด
ปลาเข็งน้อยหลายบดพี่น้อง ปุดปุดปุย
เฮาไปส่วนหลายแล้วเด้ปลาคอ
ปลาคอเหลือแต่
ข้ามไปนั่นข้ามไป <laughs> ให้มันได้น้ำหน่อยมันสิโดดหนีเลย
เหลือปลาคอน้อยเห็นบ่ ปลาคอน้อยกับปลาเข็งเท่าละ
หลายโพดปลาเข็งน้อย
<laughs> ตัวน้อยตัวเท่า มันทันได้ใหญ่ ทั้งคนเอา ดีมัน ยังเหลือให้เฮาส่ำนั้น เอาพี่น้องมาสรุปผลงานครับ <laughs> คุณพี่น้อง ตายเบิดเลยก็บ่เบิดดอก <laughs> ตายส่วนหลายพี่น้อง มันแดดครับมันแดดเทิงขี้ตมบ่ได้ล้างครับ <laughs> ซุ่มบ่ตายครับนี่ซุ่มบ่ทันตายครับ ซุ่มบ่ตายพี่น้อง นี่สาวไอรีก็กำลังคั่วเกล็ดอยู่นี่ต้มส้มพี่น้องต้มยำ ปลาคอ ยักตัวต้มยักตัว
หลายตัวอยู่
โอ้นี่ นี่แหละครับต้มปลาคอน้อยมันตาย
หัวแต่ตาย
มันแต่ตายบางทีใดนี่แหละ
เอาขึ้นจากน้ำมา
เดี๋ยวเฮ็ดเมนูต้มยำพี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้โอ้หม้อเดือดได้ที่แล้วพี่น้องเดือดคักแล้ว เอานี่แหละครับ เครื่องปรุงข้าวๆเฮาลงไปก่อน ขามเปียก ไข่ครับลงไปก่อน ต้มยำแบบทงทงพี่น้องอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ก่อนเสียงจักจั่น โอ้เดือดคักแล้วพี่น้อง ใส่ปลาลงไป ใส่เป็นโตเลยพี่น้อง พี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็ มีแต่เกลือกับผงชูรสพี่น้อง ผงขาวผงขาว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย บ่แซ่บจังปรุงใหม่ สุดท้ายคือใส่กะเพราพี่น้อง โอ้ลืมตัวละ เดี๋ยว เอาหอมเปรย์กัน ดอกหอมเปรย์พี่น้อง หอมเปรย์หอมเปรย์ โอ้สมแซ่บพอดีเลยพี่น้อง แซ่บขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าอยากเข้าป่าว่ะ ตำบักหุ่งพี่น้องฝานบักหุ่งตำกินกับต้ม ปลาพี่น้องต้มส้มปลา ลืมใส่บักพริกพี่น้อง บักพริกกับ หอมแดงครับ เผาหอมแดงใส่อยู่ ไป พร้อมแล้วก็ลุย โอ้ ปลาแดกบ้านไหนมาหอมแท้
ปลาแดกบ้านเฮานี่
ใส่หน่อยเต็มหน่อยเทหลายเทหลาย
เด้
ใส่หลายเลี่ยนต่ำ พอแล้ว โอ้หอม แซ่บแล้วแซ่บแล้วเอาเสิร์ฟ โอ้แมงวันมาตอมปลาแดก <laughs> โอ้เอา หอมแล้วหอมแล้ว เอาผัก มีหอยจูบอยู่ ปกติแล้วบ่กินนี่พี่น้อง มันเหม็น บ่มีผักกินครับ คันไปทำงาน บ่ได้กินดอกผักเกษตร
มาท่งมาท่าก็กินผักเกษตร
ยอดใหญ่ๆพี่ แดดแฮงหลายพี่น้อง ตัดหญ้าเบิดน้ำมัน บ่เบิดซ้ำดอก เซาไปหาปลา มันสิบ่ได้กินข้าว <laughs> ผักเกษตรนี่เป็นหากินยากคือกันนี่พี่น้อง ผู้อยากกับอยากพอแห้ง แต่ว่าบ่ได้กิน เดี๋ยวปลาคอ ตัวนี้ ว่าสิไปเอา ยุทธอ เขาเจ้าเอาก่อน <laughs> อาทิเคียนเรา หมุนทอเลยพี่น้อง
มันเพิ่นบ่เอาก่อนเธอก็สิมีปัญญาเอาบ่มีแต่สิตายแดดเนาะ
มันฮ้อนแดด เพิ่นหมุนทอเอาเลย โอ้ เผ็ดกับฮ้อนใส่กัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าว ผักเป็น ผักผงชูรส โอ้ สมพอดีพอดี
หอมแดง
หอมแดงจ้ะ สุดท้ายผมเผาหอมแดงใส่
ฮ้อน
ฮ้อน เผ็ดกับฮ้อนใส่กันนะครับขนาดเลย เบิ่งพี่น้องแดดอุ้ยคัก <laughs> เป็นหยังผู้เฒ่า สมัยก่อนจังบ่ให้เด็กน้อยกินตับนี่กินไส้ปลาข่อ โอ้
มันแซ่บ
บีเลยครับนี่ ขมโอ้แตกซ้ำ <laughs> โอ้แต่ว่า คันอยากให้แซ่บพี่น้องเฮ็ดจิ้มแจ่ว ขมลำ
เทั้งเผ็ดทั้งหวาน
ตักปลามา3ตัว 4ตัว เขาแต่ เบิดปลาตัวเดียวนี่ <laughs> มัน กินน้ำหลายพี่น้อง โอ้ จ้ะเนื้อปลา เศร้าหอนแล้ว นี่ อย่ากินเด้อมันสิดื้อขี้มึนพะนะว่า <laughs> มันสิดื้อขี้มึน เอา ใส่สดกับตำบักหุ่งพี่น้อง
มันได้แท้มันแซ่บเลย
เสียบ
ผู้เฒ่าก็เลยตัวกิน
สาวไหวรีออกแล้ว บ่ทันได้หิวข้าวพอปานใด
มันจะน้ำรัด
สมัยตะกี้ปลาคอก้างมาหลายเด้พี่น้อง ตัวใหญ่ส่ำนี้ ตัวส่ำนี้แหละ ซุมื้อนี้ บ่ออกดีบ่ได้ แต่ว่าก็กินคือเก่า เอาพี่น้อง ปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวทุเรียนกับ กล้วยหอมพี่น้อง นี่ละต้นอยู่สวนละพี่น้องกล้วยหอมทอง หน่วยนี้คือสิมันใหญ่สุดละพี่น้องแต่ว่าหวานดีแซ่บดี เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนครับ มักของหวาน เปิดปิดท้ายครับปิดท้าย
ของมักสิบักทุเรียน
ของมัก
เบิดบ่แม่น 2,000 หรอก <laughs> แต่ซื้อบักทุเรียนเบิด 2,000 แล้ว ปีนี้
เห็นไหนบ่ มีต้นไหม
ยังบ่ทันได้ใกล้สิจบฤดูอยู่ <laughs>
มีที่แต่ว่า ปลูกบ่ได้พี่น้องปลูกบ่เป็น อยากปลูกอยู่ครับ มิชาผู้เพิ่นปลูกได้ครับทุเรียน เพราะว่าเป็น ผลไม้ของโปรดเลยล่ะครับ
สิได้ซื้อมาปลูกอยู่นะ
ปลูกได้ตั้งแต่กล้วยนี่พี่น้อง <laughs> เอาครับพี่น้อง ฝากไว้ครับผม ครับ ท่านใดชื่นชอบก็ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้เลยครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผม ไปหาปลาข่อนเฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับผมอยู่นี่ครับบรรยากาศอยู่ท่งไร่ท่งนาครับผม อากาศมันร้อน อากาศร้อน
อยู่กับพัดลม
ช่วงนี้ก็เอาพัดลมมานำ <laughs> ออกแดดด้วยพี่น้องโอ้แดดแห้งอีหลี รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ว่ามันสิเป็นลมเนาะ ขึ้นมาเกือบบ่ฮอดเถียงนา <laughs> แดดคักหลายหาหม้องสิฟูมน้ำก็บ่มี
พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดเวียกก็พยายามอย่าออกแดดหลาย เข้าห่ม รักษาสุขภาพครับ ผู้ใดเป็นไข้เป็นหวัดยามนี้ก็
<laughs> ก่อนสิมาโควิด
ต้องระวังครับผม เพราะว่าถึงสิเป็นไข้ธรรมดาคันนั่นก็เขาสิตรวจเชื้ออะไร ดีบ่ดีแห่งกักตัวครับ ต้องระวังครับผมถึงสิเป็นไข้ธรรมดาก็ต้องระวัง มิฉะนั้นนี่พยายามอย่าออกแดดหลายครับเวลาเล่นน้ำหาอยู่หากินก็ พี่น้องเซียนแหเซียนสะดุ้งครับหาอยู่หากินก็พยายามอย่าออกแดดช่วงนี้ละรักษาสุขภาพครับผม รักษาสุขภาพ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น หวัดเป็นไข้เป็นไอมามันก็ ลำบากเพราะว่า มันเป็นโรคสังคมรังเกียจครับโควิด เอาไปเอามาก็มาวกมาเลี้ยงนี่แหละครับ โอ้ยแมงวันหอม
มันก็อยากกินนำเรา
โรคสังคมรังเกียจ ใส่หน้ากากเข้าหากันครับสมัยถึงมื้อนี้ บ่รู้ว่าไผเป็น มันต้อง รักษาของแล้วก็ รักษาผู้อื่นนำละ โอ้แมงวัน <laughs> บาดนี้ปิดท้ายก่อนหอม
กินอันนี้ให้มันเบิดก่อนแหม
ปิดท้ายหอมทองพี่น้อง มัน หอม มันที่เหนียว พันธุ์นี้ครับ หอมเหนียว แซ่บครับ นี่ละ เป็นผลไม้โปรดของผมเลยล่ะ เพราะว่า มีกินทุกมื้อก็กินทุกมื้อพี่น้อง
หน่วยละจักบาทคันซื้อ ส่ำนี้
8 บาท
บางเทื่อ11 บาท
อ๋อ ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ครับ ท้ายสุดนี้ก็ สิอำลาพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์ ครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ